ตลอดเดือนพฤศจิกายน เต็มอิ่มกับ 4 โปรแกรมพิเศษที่จะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ความทรงจำทรงคุณค่าที่คุณคิดถึง ความประทับใจที่คัดสรรมาเพื่อคุณ กับบทบาทของเจเจตริน และหมิวลลิตา ใน The Selected Series กับละครเรื่อง ยามเมื่อลมพัดหวน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 6 โมงเย็น สัมผัสความยิ่งใหญ่ของโชว์ที่สร้างความประทับใจมายาวนาน
สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ
เต็มอิ่มกับทุกโชว์ที่เป็นที่สุดตลอด 25 ปี ใน Month of แบบเบิร์ดเบิร์ด ทุกวันเวลา 1 ทุ่ม เจ้าพ่อแห่ง music festival ตัวจริง จะพาคุณเจาะลึกแบบรู้จริง มันไปกับมหกรรมคอนเสิร์ตทุกเวทีที่ดีที่สุดของเมืองไทย ห้ามพลาดกับมหกรรมเทศกาลดนตรี ทุกวันเวลา 3 ทุ่ม
คนละมุมเดียวกัน
โปรแกรมซิทคอมฮิตตลอดกาล จาก 30 ความประทับใจของ 30 คนดัง สู่ 30 ตอนที่ดีที่สุดของซิทคอมสุดฮิต 3 หนุ่ม 3 มุมกับ 30 คนดัง ทุกวันเวลา 4 ทุ่ม รับชมต่อเนื่องทุกวันไม่มีหยุดกับทุกความพิเศษของความทรงจำได้ตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายน ที่นี่ GMM ONE